เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ทางญาติโยมได้มาร่วม ฌาปนกิจศพของ คุณเลิศชายทองสุข ซึ่งได้จากครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องไป ช่วงที่ รอประธานอยู่อาตมาก็จะได้กล่าวธรรมีคาถาไปเรื่อยๆเห็นว่าออกมาแล้วนะ ฉะนั้น ถือว่า ให้เวลาอาตมาเยอะเป็นพิเศษนะปกติเวลาก็ไม่ค่อยเยอะนะ อาตมาก็รอโอกาสนะ แบบนี้จะได้พูด สัก30 นาที40 นาทีนะเพื่อญาติโยมจะได้ แนวคิด มางานศพเราต้องได้ ธรรมะจากงานศพนั่นแหละนะจริงๆงานศพเราก็ มา หลายๆครั้งนะหลายๆที่ แต่ละที่แต่ละแห่งจะไม่เหมือนกันจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ญาติโยมมา Wat Sai Ngam ก็เหมือนกัน นะเมื่อกี้เดินมาก็เห็นโยมมาจากไกลไม่รู้มาสูบบุหรี่ในวัดแต่มาบอกโยม ทุกวันนี้กฎหมายก็ห้ามแล้วนะผิดกฎหมายสูบบุหรี่ในวัดบางที่โยมก็ยังไม่รู้นะ ฉะนั้นก็ประชาสัมพันธ์นะญาติโยมได้ นะ รู้ได้เข้าใจวัดเรานั้นรณรงค์เรื่อง นะห้ามสูบบุหรี่นะกินเหล้าในวัดมาหลายปีแล้วนะมีป้ายอยู่ บางทีญาติโยมก็สังเกตไม่เห็นป้ายเล็กนะ ฉะนั้นเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายแล้วก็กฎระเบียบของวัดด้วยเพื่อความเรียบร้อย เป็นการเคารพสถานที่นะในเมื่อเรามาร่วมทำกิจกรรม บำเพ็ญบุญกุศลเราก็ต้อง เคารพสถานที่ด้วย ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ยังไม่มีกฎระเบียบห้ามก็ยังทำได้อยู่ แต่ปัจจุบันนี้นะทางวัดไทรงามแห่งนี้ได้ นะ รณรงค์ได้มีกฎระเบียบมานานแล้ว Wat Sai Ngam แห่งนี้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์แห่งที่17นะ ฉะนั้นในเมื่อเป็นวัดสำนักปฏิบัติธรรมความ เข้มงวดเรื่องกฎระเบียบก็ต้องมากกว่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนก็เป็นวัด บ้านๆทั่วไปนะวิธีต่างๆก็ไม่ต่างจากวัดอื่น พอ Wat Sai Ngam ได้ นะเปลี่ยนแปลงนะหลายๆอย่างพัฒนายกระดับ หลายๆอย่างขึ้นมาความแตกต่างจึงเกิดขึ้น ญาติโยมเห็นตั้งแต่การสมาทานศีลญาติโยมก็ต้องว่าเอง นะสมาทานศีลก็ต้องว่าเองแล้วก็แปลด้วย ก็เป็นการยกระดับจากเดิม แต่ก่อนพระนะหลายๆที่หลายๆแห่งพระภาว่า ญาติโยมก็ว่าตามจนมากจะว่าเป็นภาษาบาลีอย่างเดียว นะทางญาติโยมก็บอกว่าพระอาจารย์แปลให้หน่อยนะ ญาติโยมฟังไม่รู้เรื่องมีแต่ภาษาบาลีนะเป็นนกแก้วนกขุนทองอาตมาเลยแปลให้ ญาติโยมจะได้รู้จักความหมาย พอรู้จักความหมายแล้วเผื่อมีคนถามว่าศีลห้ามีอะไรบ้าง เราจะได้รู้ว่าข้อหนึ่งคืออะไรข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าคืออะไร และเราจะได้มาดูตัวเราเองว่าเราทำได้กี่ข้อนะหรือว่านะยังทำไม่ได้กี่ข้อ เราจะได้ตรวจสอบตัวเองได้นี่เรื่องของปัญญาแล้วนะไม่ใช่ศรัทธาเฉยๆแต่ก่อนเราเชื่อตามครูบาอาจารย์พ่อแม่พาทำยังไงก็ทำมาอย่างนั้น แต่พอปัจจุบันเนี่ยการศึกษานะหลายๆอย่างได้พัฒนา ไปมากนะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวนะญาติโยมก็ต้องปรับต้องยกระดับตัวเองขึ้นมา เวลาเราอยู่ที่บ้าน นะไม่มีพระภาวะเราก็ต้องสมาทานด้วยตัวเองได้ สมัยแต่ก่อนก็เหมือนกัน การสมาทานศีลไม่ใช่พระภาวะนะมีมาก่อนพุทธศาสนาอีก ญาติโยมที่อยู่ที่บ้านนั่นแหละถ้าวันไหนเป็นวันพระวันอุโบสถเขาก็สมาทานด้วยตัวเขาเองปฏิบัติด้วยตัวเขาเองที่บ้าน นี่เป็นโบราณแต่ก่อน ตอนหลังมาก็ พระภาวะ พอพระภาวะพวกเราสบายเลยไม่ต้องจำอะไรถึงเวลาพระป้อนนะถ้าเป็นเปรียบเหมือนเด็กเด็กยังไม่โต เด็กยังไม่โตคือจะกินข้าวก็ต้องให้ พ่อแม่คอยป้อนทุกครั้งนะ เราเป็นชาวพุทธก็เหมือนกันนะ ถ้าเราอยากยกระดับตัวเองให้ได้ขึ้นมาเราก็ต้องพยายามว่าด้วยตัวเองให้ได้ นะไม่อาจจะจำยากหน่อยแต่ว่าบ่อยๆก็จะจำได้ เนี่ยก็แปลให้ได้ด้วยเราก็จะรู้ได้ด้วยตัวเราเองโดยเฉพาะปัจจุบันญาติโยมคงเห็นว่าปัญหาต่างๆเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นวงการสงฆ์วงการนักการเมืองทุกๆวงการนั่นแหละมีปัญหาทั้งนั้น แต่ถ้าเรามีหลักธรรมเป็นที่ยึดเหนี่ยวแล้วบุคคลจะเป็นยังไงก็เรื่องของบุคคล เราเอาหลักธรรมนี่เป็นข้อปฏิบัติเหมือนศีลก็เหมือนกันก็เป็นหลักธรรมที่ เราต้องรู้จักเป็นการยกระดับตัวเองให้สูงขึ้นนะเราไม่ได้นับถือแบบงมงาย หรือว่า สักว่าเชื่อตามๆกันมานะ พอเราพัฒนาไปเรื่อยๆจากศรัทธาชนก็เป็นปัญญาชน ปัญญาชนก็จะทำอะไรทุกอย่างด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ว่าสักว่าแต่ทำตามคนอื่น หรือว่าสักว่าแต่ทำตามแบบตามตำรา นะฉะนั้นมีความต่างกันอยู่งานศพก็เหมือนกัน นะถ้าคนมีปัญญาเขาก็จะคิดวิธีการที่ เรียบง่ายไม่ยุ่งยากนะแล้วก็ได้บุญได้กุศลเยอะ นะถ้าเรายังไม่รู้ยังไม่เข้าใจก็ต้องเอาตามครูบาอาจารย์เอาตามพ่อแม่เหมือนอย่างที่ผ่านมา เพราะว่าเรายังไม่มีความรู้มากพอ แต่ถ้าเรามีความรู้มากพอแล้วเราสามารถออกแบบนะสามารถออกแบบสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ ดีกว่าเดิมได้นะโดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน ญาติโยมคงจะเห็นว่าการดำรงชีวิตนั้นไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนนะ ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะไหนจะลูกหลานไหนจะนะครอบครัวไหนจะสังคมต่างๆเยอะมาก ถ้าญาติโยมบริหารไม่ดีก็จะลำบากก็จะอยู่ยาก ทางวัดก็เหมือนกันก็พยายามที่จะช่วยชุมชนเหมือนกัน โดยเฉพาะการจัดงานศพนั้นทางเจ้าภาพก็ทุกๆเจ้าภาพเนี่ยไม่ได้เตรียมไว้ล่วงหน้า บางเจ้าภาพก็มีงบประมาณเพียงพอบางเจ้าภาพก็มีนะมีอยู่อย่างจำกัดนะ การบริหารจะให้งานศพผ่านพ้นไปได้ยากนะต้องอาศัย ญาติพี่น้องนั่นแหละนะร่วมด้วยช่วยกันญาติพี่น้องชุมชนของเราของที่นั้นๆต้องช่วยกัน ถ้าเราจะอยู่แบบวิธีเดิมเนี่ยอาตมาว่าอยู่ยากมาก นะเนื่องจากแต่ก่อนเนี่ยยังไม่มีงานเยอะแม้แต่ทางคณะสงฆ์ก็เหมือนกันแต่ก่อนงานไม่ได้เยอะขนาดนี้ ตัวนี้งานคณะสงฆ์งานการศึกษางาน หลายๆอย่างนะที่ ในแต่ละวันนั่นแหละ ถ้าเราจะไปอยู่แบบเดิมเนี่ยอยู่ยากมากนะเพราะว่า ในระยะเวลาที่เท่าเดิมแต่งานมากขึ้นเราก็ต้องบริหารจัดการ นะให้ดีกว่าเดิมนะให้รวบรัด ฉะนั้นในการดำเนินงานในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนนั้นเราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นะถ้าเราเตรียมตัวเตรียมใจไว้ทันไว้ก่อน เวลาเหตุการณ์เกิดขึ้นนะเมื่อการชีวิตในการเสียชีวิตในครอบครัวการ จากไปแบบกระทันหันนะ ถ้าคนไหนไม่ได้ทำใจไว้ก่อนไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อน มันจะทำใจไม่ได้ความทุกข์นะความทุกข์ โศกนะความทุกข์ทางกายทางจิตทางใจมันก็จะเกิดขึ้นนะฉะนั้นคนที่ มีหลักเนี่ยก็จะรู้ว่าโอ้ถึงสักวันหนึ่งเราก็ต้องนะเป็นเหมือนนะโยมเลิศชายนี่แหละนะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราจะได้รีบเร่งขวนขวาย ทำหน้าที่ของตัวเองนะเรามีหน้าที่อะไรก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะพอความตายมาถึงเราก็จะได้ไม่ผลัดวันเราคนจะเพิ่งมาคือไม่พร้อมนะมันห้ามไม่ได้ นะมัจจุราชนี่ไม่ได้ นะกำหนดว่าให้เวลากี่วันกี่วัน นะถ้าเราประมาทนะวันไหนความตายก็จะมา เยี่ยมเราได้เร็วขึ้นนะมีสุภาษิตบทหนึ่งที่ว่า นะอปมาโทอมตังปะทังปมาโทมัจจุโนปะทัง ความไม่ประมาทเป็นหนทางไม่ตาย ความประมาทเป็นหนทางของความตาย ในแง่ของความตายนั้นมีอยู่ความหมายหลายอย่าง ในตำราท่านบอกไว้สองอย่างกาลมรณะอากาลมรณะ กาลมรณะหมายถึงความตายของเวลานั่นเองนะ อากาลมรณะความตายไม่ใช่เวลา ไม่ใช่เวลาที่จะมาตายหรือว่าตายก่อนกำหนดนะ ถ้าเราพิจารณาดูแล้วคนเรา บางทีอยู่ในท้องนะก็ตายอยู่ในท้องก็มีคลอดออกมาก็ตายก็มี นะไม่แน่นอนนะ บางคนก็อยู่จนหมดอายุไขค่อยตายก็มี ฉะนั้นความตายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน นะถ้าเรา นะเข้าใจแล้วเราจะได้นะเอามาพิจารณาว่าสักวันหนึ่งเราก็จะต้องตายเหมือนกัน คนเราถ้าระลึกถึงความตายเป็นประจำนี่ความไม่ประมาทก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเราคิดว่ายังไม่ตายง่ายเราอายุยังน้อย นะแบบนี้ประมาทแล้ว นะมัวแต่กินเล่นเที่ยวอยู่อย่างนั้นแหละนะ พอความตายมาถึงนะแบบคาดไม่ถึงอย่างนี้ นะเราจะผลัดว่าอย่าเพิ่งมาในวันนี้ยังไม่พร้อมไม่ได้นะ ความตายไม่ได้รอไม่ได้ใจดีขนาดนั้น ในเมื่อชีวิตของคนเราเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เราก็ต้องเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแล้งก่อนไปเตรียมใจก่อนสู้นี่ต้องเตรียมไว้ บางคนไม่ได้เตรียมสักอย่างนะ พอไม่ได้เตรียมเวลาการดำเนินชีวิตของเราก็ต้องเจออุปสรรคมากมายนะฉะนั้นการที่เราเตรียมพร้อมทุกๆด้านเป็นสิ่งที่เราควรที่จะทำ ในการดำเนินชีวิตก็เหมือนกัน ในแต่ละวันถ้าเรารีบเร่งทำหน้าที่ของตัวเราเนี่ยวันหนึ่งได้หลายอย่างได้หลายงาน แต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงล้วนมีความสำคัญทั้งนั้นแต่ถ้าพวกเราประมาทมัวแต่เพลิดเพลินกินเล่นเที่ยวสนุกสนานไปวันๆวันเวลาก็จะผ่านพ้นไปเรื่อยๆชีวิตของคนเราก็จะหมดไปเรื่อยๆนะฉะนั้นระหว่างคนที่อยู่ด้วยความนะประมาทกับไม่ประมาทนั้นต่างกัน มีอยู่อีกบทหนึ่งที่ท่านบอกว่า คนที่มีชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนั้น ถึงจะมีชีวิตอยู่เพียงแค่วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ก็จะมีคุณค่ามีความหมาย มีประโยชน์มากกว่าคนที่มีอายุเป็นร้อยปีแต่อยู่ด้วยความประมาทนี่เป็นหลักที่น่าคิดมาก ทั้งที่มีเวลาไม่เท่ากัน แต่คนที่มีเวลาน้อยนะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่กลับมีคุณค่า มีความหมายมีประโยชน์มากกว่า คนที่อยู่ด้วยความนะประมาทเป็นร้อยปีนะ คุณเลิศชัยทองสุดก็เหมือนกันตอนมีชีวิตอยู่ก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ได้เป็นตัวแทนนะของชาวบ้านเป็นสมาชิกนะองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัวเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะตำแหน่งล่าสุดก็ถือว่าได้ช่วยงานสังคมตามกำลังที่ทำได้ในวิถีของชุมชนบ้านเรานะพอถึงเวลาก็ต้องจากโลกนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะไปเร็วขนาดนี้ อาตมาก็ไปบิณฑบาตเป็นประจำก็อาตมาก็ถามอยู่ว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นมาขายอาหารปกติก็จะขายอาหารตอนเช้านะ ก็เลยโยมบอกว่าไม่สบายปวดขานะการปวดขาแต่ไม่นึกว่าจะตายขนาดนี้เร็วขนาดนี้นะ เห็นว่าปวดขานะปวดขาอย่างมากนะ ทั้งที่อายุก็ยังไม่เยอะ นี่คือความไม่แน่นอนนะ คนเราถ้าเราไม่ ดูแลสุขภาพให้ดีนะไปดื่มเกินมากเกินไป หรือว่าปล่อยชีวิตเกินไปก็ทำให้อายุสั้น อันนี้ก็เป็นโทษของน้ำเมา ใน โทษของน้ำเมาที่ท่านบอกไว้นะอายุสั้นนะฉะนั้นให้เราพิจารณาดูว่าการที่เราจะดื่มของมึนเมาเข้าไปเนี่ยเราต้องคิดว่าเป็นการลดทอนชีวิตของเราหรือไม่เพราะว่าหลักฐานก็มีอยู่การสูบบุหรี่ก็เหมือนกันสิ่งเสพติดนะ เราเอาของไม่ดีเข้าไปในตัวเราของเราเนี่ยร่างกายของเราจะรับไหวหรือเปล่าฉะนั้นเราต้องรักษาตัวเองต้องรักตัวเองให้มาก คนที่รักตัวเองมากก็จะไม่ทำสิ่งไม่ดีไม่งามให้กับตัวเราเอง แล้วก็จะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามให้กับคนรอบข้าง ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ชีวิตของเราก็จะมีคุณค่านะมีความหมายมีประโยชน์นะเท่าที่เราทำได้นั่นแหละ นะการใช้ชีวิตของแต่ละคนก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง นะพระก็ทำหน้าที่ของพระญาติโยมก็ต้องทำหน้าที่ของญาติโยม แต่ละคนก็มีหน้าที่ของตัวเองนะ ในแต่ละวันถ้าเราไม่ทำอะไรญาติโยมคงเห็นว่ามันหมดไปเร็วมาก แต่ก่อน วันหนึ่งรู้สึกนานมากเป็นเดือนก็นานเป็นปีก็นาน พอเรียนหนังสือนี่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สอบอีกแล้วนะ ทำงานก็เหมือนกันแต่มาอยู่วัดเรานี้ก็จะ20 ปีนะตั้งแต่48อันนี้ก็68แป๊บเดียวนะไม่นานเลย นะจากอายุแต่ก่อนก็ยังไม่เยอะทุกวันนี้ก็54ไปแล้วนะหมดไปแล้ว นะ นี่คือ วันเวลาที่มันกินชีวิตของสรรพสัตว์นะกินอายุของคนเราไปทุกวันทุกวัน ในตามความเชื่อของชาวโลกเขาคิดว่าเขาอายุได้เท่านั้นเท่านี้นะจริงๆแล้วมันหมดความหมายจริงๆคือมันหมดไปมันเสื่อมวัยแปลว่าสิ้นวัยแปลว่าเสื่อม นะเสื่อมไปเรื่อยๆนะ ฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันนั้น เราก้าวไปสู่ความตายทุกวัน เพียงแต่ใครจะไปถึงก่อนไปถึงที่หลัง นะก่อนที่จะไปถึงความตายเราก็ต้องทำนะความดีทำหน้าที่ของเรา ให้เต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ ในระยะเวลาที่เราเดินไปสู่ความตายในแต่ละก้าว นะความตายอยู่กับตัวเราตลอดเวลานะ หายใจเข้าไม่ออกก็ตายหายใจออกไม่เข้าก็ตายแค่นี้เอง มันไม่มีอะไรมาก ฉะนั้นให้เราคิดว่าในเมื่อเราเกิดมาแล้วนี่ เราจะทำประโยชน์ให้แก่ตัวเราเองมีอะไรบ้าง เราจะทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมมีอะไรบ้าง เพียงพอแล้วหรือยังนะ ถ้าเราได้ทบทวนตัวเองอย่างนี้เราก็จะได้ เห็นข้อบกพร่องของตัวเราเองว่ามันหมดไปกี่ปีแล้วเนี่ยที่เราได้เกิดมาจะอยู่อีกกี่ปี นะส่วนจะอยู่อีกกี่ปีนั้นไม่รู้นะไม่รู้ว่าจะอยู่กี่ปีเราก็พยายามเร่งนะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่นั่นแหละนะโดยที่เราไม่ต้องไปกังวลถึงความอนาคตมากจนเกินไปก็ได้เราเอาปัจจุบันนี่แหละนะ การใช้ชีวิตในแต่ละปัจจุบันการแก้ปัญหาในแต่ละปัจจุบันในแต่ละวันนั่นแหละ ในแต่ละขณะสำคัญมากนะบางทีเรากังวลอดีตมันผ่านพ้นไปแล้วผิดบ้างถูกบ้างถ้าเราไปกังวลมันก็เสียดายเวลาคล้ายๆ มันเสียเวลาทำอะไรไม่ได้ อนาคตเราไปห่วง กลัวเกินไปอีกมันก็เสียเวลาอีก ฉะนั้นในทางศาสนาจึงให้เราอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด ให้อยู่กับตัวเองบ้าง บางทีเราวิ่งตามแต่โลกเกินไป เราก็เหนื่อยไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเอง ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมบางทีเราก็ต้องแบ่งเวลาส่วนตัวบ้างในทางธรรม มีเวลานั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา ถ้าเราทำแบบนี้ได้กำลังใจของเราก็จะเกิดขึ้นสมาธิก็จะเกิดขึ้น พอสมาธิเกิดขึ้นปัญญาความรู้ที่มันจะผุดขึ้นมา
หรือบอกประธาน
จากการปฏิบัตินั่นแหละมันก็จะ แก้ปัญหาบางอย่างได้นะตอนนี้ก็เห็นว่าประธานมาแล้วสุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางญาติโยมนะได้ทำในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งไปให้ดวงวิญญาณของคุณเลิศชายทองสุดนะพร้อมทั้งเหล่าเทวดาอารักษ์วิญญาณบรรพบุรุษทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายพรหมยมยักษ์ทั้งหลายโพธิสัตว์ทั้งหลาย ได้ร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ